ดีค่ะสวัสดีค่ะเฮีย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากนะคะ
ครับ ครับ
เฮียนะคะ บริษัทชูศิลป์จราจรแม่นบ่จ้า
ครับ ครับผมครับ
เฮ็ดอิหยังแหน่จ้า
เกี่ยวกับซุม เอ่อ งานพิเศษจราจร งาน เอ่อ องค์กรอำนวยความปลอดภัยบนถนนทุกชนิดเลยครับผม บ่ว่าจะเป็นป้ายจราจร อ่า เลนไฟฟ้าส่องสว่างครับผม เกี่ยวกับบนท้องถนนนะครับผม ครับ บริษัทชูศิลป์การจราจรตั้งอยู่ เอ่อ ซำสูง ขอนแก่นนะครับ หรือสิมีโอกาสมาแวะเวียนบรรยากาศสบายสบาย มีโซนให้ อ่า พักผ่อนมาพบปะพูดคุยตามประสาพี่น้องของ อ่า เอฟ ซี ของ เค ซี ก็ได้ครับผม มาหากันแวะเวียนมานี่ก็ได้
จ้ะ
มานั่งกินกาแฟ
อืมเคซี่ได้เข้ามานี่ก็คือว่าดีมากๆเลยอันนี้คือสิเฮ็ดอิหยังจ้านี่คือรู้สึกว่า
มากินข้าว ครับผม อารมณ์แบบคาเฟนิดหนึ่ง
อารมณ์แบบคาเฟ
ทันได้แล้วครับ ทันแล้ว ทันแล้วมันเลยเป็นแบบนั้นครับ เป็นสะพานกลางน้ำไป
ค่ะ
ชิล ๆ ไปนะครับ มี
หนูได้ยินว่าอยู่ที่นี่พนักงานกับเอ่อผู้บริหารก็คืออยู่กันแบบครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับอยู่ที่ครอบครัวครับ กลาง กลางคืนก็กินข้าวกินปลาด้วยกัน
อืมนั่งกินข้าวด้วยกันที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโครงการก็คือเฮ็ดบ้านกันศาลากลางน้ำ
ครับๆ ครับ ก็อาจ อาจ อาจจะเปิดเป็นคาเฟให้ ให้ ให้เขาเจ้ามา
อ
ใช้บืริการก็ได้
มนะเราสามารถต่อยอดนะคะ
ครับ ๆ
เราก็จะมีป้ายนะคะมากมายที่ติดไว้อยู่ตรงนั้นนะคะชูศิลป์จราจรนะคะ
ครับ ที่นี่เรียก
สะ
ตรงนี้ผมจะใช้ชื่อว่าโรงนายายมา
โรงนายายมานะคะตรงนี้คือโรงนายายมาถ้าจะเป็น
ครับตามสบายเลยครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะนะคะ <clears throat> เราก็ได้รับอนุญาตแล้วนะคะจากเฮียนะคะบริษัทชูศิลป์นะคะอ่าจราจรนะคะตั้งอยู่ที่ใกล้ๆบ้านน้องเคซี่เองในขอนแก่นก็มีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะก็จะมีเกี่ยวกับป้ายนะคะแล้วก็ต่อยอดอันนี้โรงนานะคะโรงนาน้องกระต่ายก็มีน้องกระต่ายสวัสดีจ้านะคะสวัสดีทุกท่านเลยนี่ก็เป็นศาลอกศาลาโรงนานะคะโรงนายายมานะคะสวัสดีทุกท่านด้วยจ้าเด้อนะคะเห็นไหมบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนะคะมีป้ายนั่นมีป้ายนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะแล้วก็จะเป็นศาลานะคะศาลากลางอ่าลงไปข้างในข้างในอุ๊ยไอเดียเลิศมากนะคะไอเดียเจ๋งๆ
ฝาก ฝาก เจ ซี ฝาก ฝากช่องหน่อยครับ ฝากช่องหน่อยครับ
เอาฝากช่องหน่อยค่ะ
ครับ ฝากช่อง เอ่อ เอบางกอกหน่อยนะครับผม ผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องตลกสาระประโยชน์นะครับ ทำเกี่ยวกับมุกตลกเฮฮา แล้วก็ส สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะครับฝากช่อง
พิมพ์ยังไงบ้างคะ
เอบางกอก หรือสหายริมทางก็ได้ครับผม สหายริมทางครับผม จะไปช่วยเหลือเพื่อนริมทางต่างๆพบเจอที่ข้างทาง
อ๋อ
นอนอยู่ตามศาลา อ่า ทางหลวงต่างๆ เวลาไปทำงาน โดยบังเอิญถ้าไม่ได้เตรียมตัวไป เราก็จะเข้าทำการช่วยเหลือในเบื้องต้นพอที่ช่วยเหลือได้นะครับผม ฝากช่องนะ เอบางกอก จะเป็นเกี่ยวกับพวกเนี้ยที่
ภาษาไทยนะคะ
ครับ ภาษาไทยครับ หรือสหาย
เอบางกอก
สหายริมทางก็ได้ครับผม
หรือสหายริมทาง
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะนะคะนี่นะคะก็จะทำนะคะ <chuckles> นี่นะคะก็จะทำเหมือนเหมือนศาลานะคะ ศาลาแบบข้างบน โอ๊ย เลิศมากค่ะ นั่นก็เป็นศาลากลางน้ำ บรรยากาศ บรรยากาศมันจะอยู่ติดทุ่งนานะคะ ตอนนี้นะคะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนนะคะมาหาธรรมชาตินะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราได้ออกซิเจนภายใน อ่า ร่างกายของเรานะคะ เส้นทางนี้จะไม่ใช่เส้นทางหลักนะคะ จะเป็นแท่นเส้นทางเลียบคลองนะคะ วันนี้น้องเคซี่มากับคุณแม่นะคะ อันนี้คือครัวกลางของพนักงานนะคะ แล้วก็มากินกับข้าวด้วยกันเป็นสามัคคีกันถึงจะเป็นเจ้านายกับลูกน้องนะคะ เฮ้ย น้องหมาก็เย็นสบายนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น้ำมีค่ะ ตรงนี้น้ำมีแต่นาน้องเคซี่ไม่มีน้ำนะคะ ขนาดอยู่ใกล้ๆกัน ตรงนี้ติดคลองก็จะมีกังหันนะคะ แล้วก็เป็นหนองนา อันนี้ก็จะเป็นกับของกับข้าวนะคะ นะก็จะกินข้าวร่วมกันแบบนี้นะคะ วันนี้มีอะไรกินคะ
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือครัวกลางนะคะ ครัวกลางใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือครัวกลาง เออ เลิศ ครัวใหญ่แบบนี้แหละเลิศนะคะ หมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ เลิศมาก ผักก็สดๆ อุ้ยเลิศ มาครัวแห้ง ต่อไปนะคะ อันนี้คือครัว อันนี้ลาบหมู ครัวนะคะ ตำส้มตำใช่ไหมคะ เลิศนะคะ ตำ <laughs> ตำโลดจะมากินฝีมืออยู่นี่ ต่อไปก็จะเป็นร้าน อ่า เป็นศาลากลางน้ำคาปอคาเฟ่ให้ ต่อไปสัญญาณพนักงานอยู่นี่ ต่อไปนอนอยู่นี่เด้อฉันว่า มากลับบ้าน มันเย็น เย็นมากๆเลย ก็จะมีน้ำ มีกาแฟ โอ้ย ต้อนรับดีแห้ง เอ้ย เลิศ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 คุณนะ ครัวนะคะ อันนี้เป็นทางไปหน้าเพิ่นติ
จ้ะเข้าบ้านได้ไปห้างไปหน้า
อ๋อ อันนี้ทางเข้าบ้านได้ เออ เลิศนะคะ ครัวใหญ่มากค่ะพี่น้อง ตำส้มตอกส้มตำ อันนี้ก็ผักสดๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมขอบคุณ เอฟ ซี ผู้มีพระคุณของน้องเคซี่นะคะ นี่ทางเส้นนี้ก็จะลัดไปหมู่บ้านนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เจริญศิลป์จราจรนะคะ ถ้าจะติดต่องานก็ทักเข้าไปใน อ่า เพจก็ได้ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูนะคะ ป้ายนะคะ เอา เอาระดับสิบเลยนะคะ เห็นไหมชัดเจนมากๆเลยค่ะ บริษัทชูศิลป์การจราจรจำกัดนะคะ ในเมืองขอนแก่นก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปนานะคะ ทางเข้าหมู่บ้าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เราต้องมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ละค่ะนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ชุดจิรดาฮัทอิงติ้ง <laughs> เพราะว่าอ้วนขึ้นค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของน้องเคซี่นะคะ อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะคะ นะคะ ของ เห็นไหมคะ ว่าบรรยากาศดีแค่ไหน อ่า เอ่อ ตรงหน้างานจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่ทำงานจะอยู่ตรงนู้น โซนตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเดินมากินข้าวที่นี่ ในอนาคตตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ โอ๊ย perfect มาก ๆ เลยค่ะ นะคะ perfect perfect มาก ๆ อันนี้ชั้นลอยใช่ไหมคะเฮีย เออ นะคะ อ่า ช่องอะไรนะคะ หนูจะได้ หนูจะได้พิมพ์ไว้ตอนที่หนูลงคลิป
เอ เอ ครับ เอ ชื่อเอครับผม แล้วก็บางกอกครับ
แค่นั้นโอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะ ช่องนะคะ เอบางกอกนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้คือต้นอะไรหนูไม่เคยเห็นค่ะ อันนี้ต้นอะไรหนูไม่เคยเห็นค่ะ เฮ้อ หมากอิหยังเนาะนี่บ่เคยเห็น นี่นะคะ จะเฮ็ดศาลาลงไป ลงไป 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 อุ๊ย สวยงามแรง ตอนนี้เราก็นะคะ มาดูนะคะ อ่า มันจะเป็น ก็ไม่ มันไม่ใช่โคกหนองนานะคะ อาจจะเป็นหนองนาแล้วเราทำสไตล์แบบพักผ่อนด้วยนะคะ ทุกวันนี้เราต้องอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ด้วยจ้ะที่เสียสละเวลาอันมีค่า เอ่อ มาดูช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ น้องเป็นยังไงบ้างลูกเย็นไหม เย็นไหม ฮัลโหล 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 สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ ขอบพระคุณมากมายเลยนะคะ ที่ติดตามชมน้องเคซี่นะคะ ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่สะดวกรับชมคลิปก็เปิดทิ้งไว้ชมโฆษณานะคะ ขอบพระคุณหลาย ๆ จ้า